ตะพาบยักษ์ตัวใหญ่เท่ารถโฟล์คเต่าที่แก่งกระจาน
Hang out. Let's go.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเล่าเอ่อต้องบอกว่าสุดพิเศษเรื่องหนึ่งเลยนะคะ มาจากป่าแก่งกระจานค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เรื่องอะไรเหรอครับ ฟังดูน่าสนใจ
เป็นเรื่องของตะพาบยักษ์ค่ะ คือตะพาบน้ำที่เขาว่ากันว่าตัวใหญ่มากๆ ใหญ่แบบไม่น่าเชื่อเลย
โอ้โหตะพาบยักษ์ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ใหญ่แค่ไหนกันครับเนี่ย
ที่มาของเรื่องนี้มาจากบันทึกของคุณปูผจญภัยนะคะ ชื่อว่าตะพาบยักษ์แห่งแก่งกระจาน
อ๋อ คุณปูผจญภัยนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วคุณปูผจญภัยเนี่ยเขาได้ฟังเรื่องนี้มาจากน้าเงินอีกที เป็นพรานป่าเก่าแก่ตอนนี้ท่านเสียไปแล้วนะคะ
ครับ เป็นคนพื้นที่รู้จักป่าดีเลยสินะครับ
ใช่เลยค่ะ รู้จักแก่งกระจานดีมากๆ จุดสำคัญคือขนาดของตะพาบที่ว่าเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าใหญ่พอๆกับเอ่อรถโฟล์คเต่านะคะ
ฮะ รถโฟล์คเต่า ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเหรอนะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ ลองนึกภาพตามดู ตะพาบน้ำตัวใหญ่เท่ารถยนต์ทั้งคัน วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูค่ะว่า เอ๊ะ มันมีรายละเอียดอะไรบ้างแล้วทำไมคนเล่าถึงเชื่อเรื่องนี้มาก
น่าสนใจครับ เริ่มเลยครับ
ๆ ค่ะ ก็เริ่มที่ตัวละครหลักเลยคือน้าเงินอย่างที่บอกนะคะ เป็นพรานป่าอาวุโสชำนาญป่าแก่งกระจานมาก รู้จักพื้นที่นี้ตั้งแต่ก่อนสร้างเขื่อนก่อนประกาศเป็นอุทยานอีกค่ะ
ครับ คือเป็นคนยุคเก่าที่เห็นความเปลี่ยนแปลงมาเยอะ
ใช่ค่ะ เรื่องมันเริ่มตอนที่น้าเงินเข้าป่าตามปกติของแก แล้วก็บังเอิญไปเจอตะพาบน้ำตัวนี้เข้าพอดี
เจอยังไงครับ มัน มันอยู่ตรงไหน
เขาบอกว่าเจอแถวแถวไม่ไกลจากอ่างเก็บน้ำแก่งกระจานเท่าไหร่ค่ะ คือมันมีต้นไม้อยู่สองต้นขึ้นอยู่ห่างกัน แบบพอดีพอดีกับความกว้างของรถยนต์เลย
อ๋อ ครับครับ นึกภาพออก
แล้วเจ้าตะพาบยักษ์ตัวที่ว่าเนี่ยมันเอ่อมันพยายามจะคลานผ่านช่องระหว่างต้นไม้สองต้นนั้น แต่ตัวมันใหญ่ไปเนี่ยค่ะ ก็เลยติดแงกอยู่ตรงนั้นเลย ขยับไปไหนไม่ได้
โอ้โห ติดอยู่แบบนั้นเลยเหรอครับ แล้วน้าเงินทำยังไงต่อครับ เห็นแบบนั้น
ด้วยสัญชาตญาณพรานเก่าอะนะคะน้าเงินแกก็อยากได้ตะพาบตัวนั้นกลับบ้านแน่ ๆ อยู่แล้ว
แน่นอนครับ ของใหญ่ขนาดนั้น
แต่ปัญหาคือ ตัวใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็น่าจะหนักมากๆด้วยน้าเงินแกประเมินแล้วว่าลำพังแกคนเดียวเนี่ย ไม่มีทางเอากลับไปได้แน่
ครับ คงจะหนักเป็นร้อยร้อยกิโลหรืออาจจะมากกว่านั้นอีกนะ ถ้าใหญ่ขนาดรถโฟล์ก
ๆ ใช่ค่ะน้าเงินเลยต้องรีบกลับเข้าหมู่บ้านก่อนเลย เพื่อไปหารถแบบว่ารถหกล้อเลยนะคะ แล้วก็ไปตามพรรคพวกมาช่วยกันยก
ต้องใช้ถึงรถหกล้อเลย แสดงว่าน้าเงินมั่นใจมากว่ามันใหญ่และหนักจริง
นั่นสิค่ะ แต่เรื่องมันก็พีคตรงนี้แหละค่ะ พอน้าเงินเตรียมคนเตรียมรถหกล้อกลับมาถึงจุดเดิม
ๆ ครับ มันเป็นยังไงครับ
ปรากฏว่าตะพาบตัวนั้นมันไม่อยู่แล้วค่ะ
อ้าว หายไปไหนแล้วล่ะครับ
คือดูเหมือนว่ามันคงดิ้นรนสุดชีวิตจนหลุดออกจากช่องต้นไม้นั่นไปได้สำเร็จ หนีไปได้นะคะ
โอ้โห เหลือเชื่อจริง ๆ ดิ้นจนหลุดไปได้เอง
ใช่ค่ะ เหลือทิ้งไว้ก็แค่เอ่อร่องรอยตรงพื้นดินดงหญ้าแถวนั้นที่มันราบเป็นทางเลยค่ะ ตามความกว้างของตัวมันนะคะ อัวก็พยายามตามรอยต่อนะคะ แต่ตามไปจนสุดที่ริมอ่างเก็บน้ำรอยมันหายไปตรงนั้น
ก็เลยสันนิษฐานว่ามันคงหนีลงน้ำในอ่างเก็บน้ำไปแล้ว
ใช่ค่ะ ก็คงเป็นแบบนั้น
แต่ถึงจะจับไม่ได้ เรื่องนี้มันก็น่าทึ่งมากๆนะครับ แล้วความน่าเชื่อถือล่ะครับ คุณปูผจญภัยเขามั่นใจเรื่องนี้แค่ไหน
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คุณปูผจญภัยเนี่ยผู้บันทึกเรื่องนี้ เขายืนยันเลยนะคะว่า ตัวเขาเองเชื่อเรื่องที่น้าเงินเล่ามาก
ครับทำไมถึงเชื่อขนาดนั้นครับ
ๆ เหตุผลหลักๆ ก็คือตัวน้าเงินเองค่ะ คือคุณปูผจญภัยรู้จักน้าเงินดีพอสมควร บอกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือเป็นคนจริงจัง ไม่ใช่คนพูดจาเหลวไหลหรือเล่าเรื่องอะไรเกินจริงอะค่ะ
อืม ความน่าเชื่อถือของคนเล่านี่สำคัญมากจริง ๆ ครับสำหรับเรื่องเล่าแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็น่าสนใจนะคะ คือน้าเงินเล่าเรื่องนี้ให้คุณปูผจญภัยฟังเนี่ย เป็นช่วงก่อนปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ
ครับ
แต่เหตุการณ์ที่น้าเงินแกไปเจอตะพาบยักษ์จริงๆอ่ะ มันเกิดก่อนหน้านั้นไปอีกประมาณเอ่อสามสิบ ปีนู่นเลยค่ะ
โอ้โห ก่อนนั้นนั้นไปอีก สามสิบ ปี ถ้าอย่างนั้นลองคำนวณย้อนกลับไป ก็น่าจะตกอยู่ในช่วงหลังปี สองพันห้าร้อยเก้า นิดหน่อย
ปี สองพันห้าร้อยเก้า นี่คือ
เป็นปีที่เขื่อนแก่งกระจานสร้างเสร็จพอดีครับ แต่ว่าเป็นช่วงก่อนที่เขาจะประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งช่วงเวลานี้มันสำคัญนะครับ มันบอกอะไรเราบางอย่างเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของแก่งกระจานในยุคนั้น
มันบอกอะไรเหรอคะ
คือมันเป็นยุคที่ป่าแก่งกระจานยังอุดมสมบูรณ์มากๆครับ ระบบนิเวศอาจจะยังไม่ถูกรบกวนมากเท่าทุกวันนี้ การเข้าถึงพื้นที่หรือเออการล่าสัตว์อะไรแบบนี้อาจจะยังทำได้อยู่ สัตว์ป่าขนาดใหญ่มากๆ แบบที่ไม่น่าเชื่อ อาจจะยังพอมีหลงเหลืออยู่ หรืออย่างน้อยสภาพแวดล้อมมันก็เอื้อให้เรื่องเล่าแบบนี้มันดูเอ่อมีน้ำหนักมากขึ้นได้
ฟังดูแล้วก็ทั้งน่าทึ่งแล้วก็ชวนคิดตามไปด้วยนะคะ ถึงจะไม่มีหลักฐานมายืนยันชัดๆ แต่ความเชื่อมั่นของคุณปูผจญภัยที่มีต่อน้าเงินนี้ก็น่าสนใจจริง ๆ
ใช่ครับ เรื่องเล่าจากคนในท้องถิ่น หรือที่เราเรียกว่า oral history เนี่ย มันมีคุณค่าในตัวมันเองเสมอ แม้จะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ยาก แต่มันก็บันทึกความทรงจำ ความเชื่อ มุมมองต่อธรรมชาติในยุคนั้นๆ ได้ดีมากเลยครับ
ยิ่งมอตัวน้าเงินเอง ผู้ที่เป็นต้นเรื่องเสียชีวิตไปแล้ว เรื่องนี้ก็ยิ่งกลายเป็นเหมือนตำนานไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมา เก็บรักษาความทรงจำเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ หรือความลึกลับของผืนป่าเอาไว้
สรุปแล้วเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือเรื่องราวอันน่าพิศวง จากคำบอกเล่าของน้าเงินพรานป่าแห่งแก่งกระจาน ที่เชื่อว่าตัวเองได้เผชิญหน้ากับตะพาบน้ำขนาดยักษ์ ใหญ่เท่ารถโฟล์กเต่า แล้วเรื่องนี้ก็ถูกถ่ายทอดต่อมาโดยคุณปูผจญภัย
ครับผม ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในผืนป่าที่กว้างใหญ่ซับซ้อนอย่างแก่งกระจานเนี่ย มันยังมีความลับ หรือมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่อีกบ้างไหม เป็นไปได้หรือเปล่าครับที่สัตว์ขนาดมหึมาอย่างที่เราคุยกันเนี่ย จะยังคงหลบซ่อนสายตาผู้คนอยู่เงียบๆในมุมใดมุมหนึ่งของป่า
หรือว่าเรื่องเล่าตะพาบยักษ์แบบนี้ เป็นแค่เสียงสะท้อนจากอดีตที่ธรรมชาติเคยสมบูรณ์ยิ่งใหญ่กว่านี้กันแน่
นั่นสิครับ การมีอยู่ของตำนานแบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคนกับป่า แล้วก็ความลึกลับที่ธรรมชาติอาจจะยังเก็บงำไว้ รอให้เราค้นพบ หรืออาจจะกลายเป็นปริศนาแบบนี้ตลอดไปก็ได้นะครับ
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม ท่านสามารถรับชมพอดแคสต์อื่น ๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องเล่า คนเดินทาง ได้จาก playlist ที่มีชื่อว่า เรื่องเล่า คนเดินทาง โปรดอย่าลืม กดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ